สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่วรรณภาเดนมาร์กนะคะ FC อยู่เมืองนอกก็ต้องสรรหาอะไรที่จะมานึ่งข้าวเหนียวนะคะ FC เพราะว่าเราไม่มีไอ้อะไรนะ ไอ้ที่เขานึ่งข้าวเหนียวเนาะหวดหรืออะไรเนาะ เราก็ต้องพี่ก็จะเอาอันนี้นึ่งข้าวเหนียวค่ะทุกคนที่เรารอง ไอ้ ที่อะไรนะเขาเรียกตะแกรงรองผักรองอะไรเนาะเวลาเราต้มผักต้ม ไอ้เส้น ไอ้ มาม่าหรือเส้นในวุ้นเส้นเราก็จะเอาตัวนี้รองเนาะทุกคน ตอนนี้ข้าวเหนียวของพี่ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ FC มันก็จะมีลักษณะแบบนี้เนาะเราก็ต้องสรรหาเอา ไม่แฉะค่ะ FC นี่อย่างนี้เพราะรูมันใหญ่เนาะทุกคนนี่เห็นไหม เนี่ยก้นก็เป็นอย่างนี้นะคะ FC ทำให้ข้าวเหนียวไม่แฉะนะคะ เนี่ยตรงก้นก็ไม่แฉะนะคะ FC ตอนนี้พี่ก็ไอ้ข้าวเหนียวสุกแล้วเนาะพี่ก็จะสายข้าวเลยค่ะนี่ทำไมพี่ถึงนึ่งข้าวเอยหุงข้าวเหนียวเยอะ เพราะว่านัดกันว่าจะไป ป่าเห็ดค่ะทุกคนและพี่ก็เลยนึ่งเผื่อเพื่อนค่ะ FC ก็หุงตั้งเยอะตั้งแยะเลยทีนี้เพื่อนเขาก็ มายกเลิกการเข้าป่าวันนี้ค่ะ ก็เลยทำให้พี่นี่ต้องนั่งกินข้าวเหนียวคนเดียวแน่ๆเลยค่ะ FC ดูทีนี้พี่ก็จะสายข้าวเหนียวแล้วนะคะ และพี่ก็จะบอกวิธีนี่ไง นี่ถ้าเราไม่มีหวดหรืออะไรเราก็เอาอันนี้เลยค่ะ ภาชนะง่ายๆเนาะทุกคนก็รองข้าวแช่ข้าวเหนียวแล้วก็รองอันนี้แล้วก็ ไอหุงเลยค่ะนึ่งนี่กับน้ำเนาะก็สุกเร็วค่ะ ทุกคนเพราะรูมันเยอะเนาะแล้วก็นี่อันนี้ เดี๋ยวพี่ก็บอกอันนี้ด้วยนะคะ FC อันนี้ก็เป็นของคนแก่นะคะ ทุกคนที่พี่ทำงานเนาะคือมันเป็นถาด ไอของวัน ไอ วันยูนบอมันเป็นถาดของขวัญนะคะ ทุกคน เขาใส่ของขวัญมาแล้วเขาก็แพ็คของขวัญมาอย่างใหญ่อันนี้เลยนะคะ FC ทีนี้เขาก็จะเอาไปทิ้งพี่ก็เลยบอกว่า เฮ้ย มันน่าจะใช้ประโยชน์ได้นะคะ นี่เป็นกระด้งแบบนี้เนาะทุกคน นี่ พี่ก็เลยเอ้ยขอได้ไหมก็จะเอาเอาไปสิเพราะยังไงก็ต้องทิ้งอยู่แล้ว เธอจะเอาไปทำไมพี่บอกพี่จะเอาไปไว้รองข้าวเหนียวของพี่เนาะและส่วนอันนี้ก็เป็นถุงของข้าวสารนะคะ ทุกคนเป็นถุงของข้าวสารเนาะยี่ห้อนี้เนาะทุกคนแล้วพี่ก็เอามาตัดแล้วเอามาใส่เป็นอันนี้เนาะเอามาเย็บใส่เลยค่ะนี่เอาด้ายเย็บเลยค่ะนี่ เอาด้ายเย็บใส่เข้าไปข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้ถึงจะดูไม่สวยก็ช่างเหอะเนาะเพราะว่าเราต้องใช้ที่จะเอาไว้สายข้าวนะคะ FC เมื่อก่อนพี่ก็ไม่ได้สายข้าวนะพี่ก็สายใน พี่ก็จะใส่ข้าวในนี้เลยนะคะ ทุกคนก็เอาไอ้ไม้ใส่ข้าวนี่แหละใส่เลยเนาะแต่พอดีพี่ว่า เออ มันน่าจะเอามาใช้ประโยชน์ได้และมันก็สะอาดดีเนาะทุกคนพี่เอามาพี่ก็เช็ดทำความสะอาดแล้วก็เอามาเย็บตัวนี้ใส่ก็จะมาใส่ข้าว ตอนนี้เราก็จะใส่ข้าวกันเลยนะคะ FC นี่ค่ะ เทเข้าไปเลยนี่ นี่รับรองไม่แฉะค่ะทุกคนนี่เห็นไหมเพราะว่าอันนี้มันเป็นรูอย่างนี้นะคะ รูใหญ่ๆอย่างนี้นะ FC ก็จะง่ายขึ้นนะคะ FC ทำให้น้ำนี่มันไม่แฉะ หรือข้าวเรานี่ไม่แฉะ หรือน้ำไม่อมในข้าวเราเนาะถ้าเวลาข้าวมาเอยน้ำมันเดือดนี่ มันก็จะฟุดเข้าไปแล้วก็จะลงมาเร็วนะคะ ทุกคนและข้าวเราก็สุกเร็ว ข้าวเราก็เลยทำให้ข้าวไม่แฉะค่ะนี่ทุกคนนี่เห็นไหมตอนนี้พี่ก็จะใส่ข้าวแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่ ข้าวเยอะแยะมากเลยหุงเผื่อเพื่อนว่านัดกันจะไปป่าค่ะทุกคนแต่ก็ไม่ได้ไปพี่ก็ต้องมานั่งกินข้าวคนเดียวค่ะ FC นี่ค่ะ ต้องกินให้หมดเลยค่ะ <laughs> ไม่งั้นก็จะต้องเป็นข้าวเก่าค่ะ FC โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ดูคลิปของคนเดนมาร์กไปเรื่อยๆนะคะว่า ใช้ชีวิตยังไงเนาะทุกคนเนาะอยากจะไปเก็บเห็ดก็จะไปยังไงจะไปคนเดียวไม่ได้นะคะ เพราะว่าป่านี่มันน่ากลัวนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีอันตรายแต่เราก็กลัวเนาะเพราะว่ามันเงียบมากนะคะ FC ถ้าเราจะเข้าป่าเราก็ต้องมีเพื่อนเข้านะคะ ไม่กล้าเข้าคนเดียวค่ะ พี่กลัวค่ะทุกคนโอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ FC กับไอกระด้งใส่ข้าวของพี่เนาะกับ แล้วก็ไอ้ที่หวดนึ่งข้าวของพี่แบบง่ายๆเนาะทำให้ไม่ให้ข้าวแฉะค่ะทุกคนเพราะว่ารูมันกว้างมาก แต่เม็ดข้าวก็ไอ้ไม่หลุดออกนะคะ ทุกคนเวลาเรานึ่งเนาะทุกคนนี่ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ FC ขอบคุณมากค่ะบาย